ขอต้อนรับเข้าสู่ A.DR.Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์สพปศรีสะเกษเขต 4 ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธาวินีพวงเงิน นักเรียนชั้นป .5/5 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกพิชญ์เถาทอง นักเรียนชั้นป .5/4 ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้พบปะกับผู้ปกครองนักเรียนในการรับรายงานตัวนักเรียนอนุบาล 1 และอนุบาล 2 ห้องเรียนปกติ ณ หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นายสมยศภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้เดินทักทายกับผู้ปกครองนักเรียนในโอกาสวันรับรายงานนักเรียนชั้นอนุบาล 1 และอนุบาล 2 ห้องเรียนปกติ ณ หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน เมื่อวันที่ 27 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นายสมยศภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ นางจันทาทองพันธ์ รองผู้อำนวยการได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่ไปแข่งขันศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติประจำปีการศึกษา 2565 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งสามารถทำเหรียญทองมาเป็นอันดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครองมาทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 นายสมยศภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครู นักเรียนทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสิริวราวาสมารับบิณฑบาตหน้าอาคารห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มาเป็นประธานเปิดค่ายหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์พลังสิบ เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มาเป็นประธานเปิดค่ายหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์พลังศิษย์นักเรียนสายชั้นป.5 โดยมีวิทยากรจากโรงเรียนกุศลวิทยาคม มาให้ความรู้ในการเข้าค่ายณหอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์และสนามฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
สวัสดีค่ะนักเรียน
นะครับเมื่อเช้าครูก็วอร์มเครื่องไปแล้วแต่พื้นที่เราไม่พอไม่สามารถกินให้เราเอาลงพี่ตั้ม
Robot Camp นะครับ ท่านคณะวิทยากรพี่เลี้ยง คณะพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ ลูกๆนักเรียนที่เขา
พวกเรา ADR Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ